สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม ตอนนี้อยู่กับอาจารย์ต้าสตูดิโอครับ ตอนนี้ มาเดินเล่นอยู่ที่ อ่าวคุ้งกระเบนครับผม โอ้โห มาตั้งแต่ บรรยากาศวิวสวยๆนะครับ มาตั้งแต่อยู่ป ห้าครับผม บรรยากาศน้ำทะเล <coughs> เลาะเดินเล่นนะครับ โอ้โห ตกเบ็ด เดี๋ยวช่วงเย็นๆครับผมจะมา รีวิวอาหารให้ดูนะครับ ก็เดินเล่นไปเรื่อยๆนะฮะ บรรยากาศสวยๆ ตอนนี้มันยังร้อนอยู่นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาต ไปหาที่นั่งก่อน โอเคครับผม ตอนนี้ก็บรรยากาศมีคนตกปลาด้วยนะครับ เดินชมครับผม อันนี้ตกปลาอะไรครับ มีติดทุกปลาใช่ไหมครับ <laughs> อืม ดูครับพี่ตกปลาครับผม ตกปลาทะเลครับ โอ้โห แจ๋วมาก สุดยอดครับผม นะครับ เดินเล่น เดินไปเรื่อยๆครับผม อยู่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะฮะ ปลากระพง อืม มีปลามากมาย อันนี้ปลาอะไร ไม่มี
ไม่เห็นปลา
มันไม่มี นี่พี่ ฮะ อะไรนะ
ไม่เห็น
อ๋อ คืออะไร อย่าเอามือวางบนโต๊ะอย่าเอาไปจับ อุโมงค์ปลานะฮะ ปลาเขาเมาน้ำลึก มีปลา ตะคองอยู่ ก็เข้าไปอยู่กับปลาไหม สวยงาม ปลาไหลครับ โอ้ตัวใหญ่มากเลย ปลาไหล กลัวไหม มีปลาค้างคาว ใช่นกเขาปากหมู แม่ ปลาไหล ปลาไหลก่อน เฮ้ย ให้มันน่ากลัวก่อน อะไรลายตาข่ายอ๋อ ออกมาแล้วออกมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว ปลาอะไรใหญ่ๆ